ถูกมาในขณะนี้พร้อมแล้วครับที่จะออกมาออกแล้ว ขณะนี้เงินไหลกองเป็นตัวนำ ขณะนี้เงินไหลกองเป็นตัวนำ มีเพิ่มพูนเป็นตัวที่สอง โอคอนเนอร์ที่สามที่โค้งป้ายเก้าเงินไหลกองเป็นตัวนำ มีเพิ่มพูนเป็นตัวที่สองหนุ่มสายนาทีเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ที่ป้ายแปดเงินไหลกองเป็นตัวนำเงินเพิ่มพูนเป็นตัวที่สอง หนุ่มสายนาทีที่สาม ที่ โค้งป้ายเจ็ด เงินไหลกองเป็นตัวนำอยู่ ติดตามด้วย มีเพิ่มพูน ถัดใจเป็นโอคอนเนอร์และ หนุ่มสายนาที ที่ไปออกจากทางตรง มีเพิ่มพูนเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยเงินไหลกอง ถัดไปเป็นโอคอนเนอร์ สุคนธา ขณะนี้มีเพิ่มพูนเป็นตัวนำติดตามด้วยโอคอนเนอร์เงินไหลกองและสุคนธา ถูกมาในขณะนี้พร้อมแล้วครับที่จะออกมาออกแล้ว ขณะนี้เงินไหลกองเป็นตัวนำ ขณะนี้เงินไหลกองเป็นตัวนำ มีเพิ่มพูนเป็นตัวที่สอง โอคอนเนอร์ที่สามที่โค้งป้ายเก้าเงินไหลกองเป็นตัวนำ มีเพิ่มพูนเป็นตัวที่สองหนุ่มสายนาทีเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ที่ป้ายแปด เงินไหลกองเป็นตัวนำเงินเพิ่มพูนเป็นตัวที่สอง หนุ่มสายนาทีที่สาม ที่ โค้งป้ายเจ็ด เงินไหลกองเป็นตัวนำอยู่ ติดตามด้วย มีเพิ่มพูน ถัดใจเป็นโอคอนเนอร์และ หนุ่มสายนาที ที่ไปออกจากทางตรง มีเพิ่มพูนเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยเงินไหลกอง ถัดไปเป็นโอคอนเนอร์ สุคนธา ขณะนี้มีเพิ่มพูนเป็นตัวนำติดตามด้วยโอคอนเนอร์เงินไหลกองและสุคนธา